ปิ๊งปิ๊งสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี วันนี้เราจะพามา night market นะคะ ตลาดนัดกลาง คืน
Vuol dire che sono state già attivate delle carte, le puoi anche eliminare.
ตลาดนัดรถไฟ พระราม 9จ้ะทุกคน เขาเรียกจ๊อดแฟร์ night market จ้ะ
Non succede niente, le ci clicchi sopra e adesso non
ทุกคน นี่ค่ะ
le puoi eliminare sia da remoto sia in presenza, però la card la puoi fare solo.
จ๊อด แฟร์ ก็จะมีอาหารแล้วก็เสื้อผ้านะคะทุกคนใหญ่มาก
Carta 1 la puoi eliminare.
ใหญ่มาก เริ่มต้นก็จะเป็นเสื้อผ้า ถูกมาก 100 บาทจ้ะทุกคน อันนี้300 100 150ไม่แพงมากนะคะทุกคน นี่ก็จะมีโต๊ะนั่งให้นั่งนะคะทุกคน เดินเดินไปเรื่อยก็จะเป็นอาหาร จะมีฝั่งอาหารแล้วก็ฝั่งเสื้อผ้านะคะทุกคน อาหารญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่เอ่ย
เอารังนกไหมครับรังนก
มีรังนกด้วยค่ะ100 บาท
รังนกก็อร่อยนะฮะซื้อฝากได้นะฮะ
ซื้อเป็นของฝากซื้อแค่ของกิน
ครับซื้อของฝากได้ฮะ
นี่มังคุดจะมังคุด มังคุด เลย สวัสดีค่ะแพนเค้กแพนเค้กอันนี้ฝั่งเสื้อผ้าจะมีฝั่งเสื้อผ้าฝั่งกับ อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นเองนะคะทุกคน อันนี้แค่เริ่มต้นจ้ะ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง นี่ก็จะเป็นข้างใน อันนี้แค่เริ่มต้นของเราค่ะทุกคน แล้วก็จะเดินข้ามตรงนี้ไป ใหญ่มาก ใหญ่มากจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินเรื่อยๆ แล้วก็จะเก็บภาพมาฝากนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพฝากค่ะวิดีโอฝากค่ะทุกคน อ้าวหายไปไหนหมดแล้ว